ครับทุกคน ฮะใคร มีใครหน่วยเดียวปะ
มัน
ว้าว
ยังบ่ค่ะ
โอเคเปลี่ยนเป็นกองนาแล้ว สวัสดีเจ้าเป็ดน้อย เจ้าเป็ดน้อย หืม
จังเสียน อ้าว
ไปจุบไปน้อยไปจุบไปน้อยกัดสิกัดสิ กัดข้าดิ มันบอกกัดได้อ่ะ
อยากจะจื้อ อยากจะจื้อ
อืม อืม
กินไปทาเดี๋ยวไปเอาของมัน
จุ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 กา เออ กากากา จุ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  จุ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  นักกันเดียว อ่า วิแดงหมดแล้วอ่ะ หืม จุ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  จุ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  ตัวว่างไว้เลยบ่
ดีตัว หนึ่งจับ
ตัว